สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน ทุกหม่องทุกบ่อน ที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไล มื้อนี้สาวบัวไลมาตัดไม้ เอื้อยเพิ่นแหย่ไข่มดแดง สวัสดี FC ทุกทุกท่านเด้อ อยู่นอกและอยู่ในประเทศ ตอนนี้บ่าวเจ้ยกำลังแบกไม้พี่น้อง ให้เอื้อยแบกซอย ไม้ยาวเด้อพี่น้องเอ้ย แต่เช้าจนค่ำพี่น้อง แต่เช้าจนค่ำ เอาป้องกันก่อน ไม้หั้นนะ สังเกตเบิ่งไม้หั้นนะ
กดไปไหนอีกแหละ
กดแล้ว เออ
โอ้ย
ว่าจะมาเหี่ยงเนี่ยนะ โอ้ย มือกล้องก็ดี มือกล้องก็ดี
มือกล้องใหม่ เบิดแล้ว
ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังบ่แล้ว ยังหลายเส้นอยู่ ไป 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 อย่าเพิ่งเป็นวินนะพี่น้องเอ้ย มือกล้องก็ดี แม่มีเป็นมือกล้องให้ ค่ำเลยพี่น้องเอ้ย ข้าว ค่ำแล้วก็พัก ข้าวเมือ ไม้ทางเขา ทางอันใหญ่ข้างนอก
ถึงแล้วจังหวะหยังคือตีตะไม้บ่เถียงบ่ บ่พอมี โอ้ เลยไม้จนหัวงอก น่ะ บ่ แล้วจังบ่หาเถียง
โอ้ย ไม้อยู่ห่าง ง่อยก็ง่อยยาก เด้อพี่น้องเอ้ย แบกไม้ผู้เดียวนี่ ทั้งเลื่อยทั้งแบก
น่ะ คนเก่งได้ผู้นี้นะ คนเก่งได้ แบกผู้เดียวไปเลย
บ่ทันเอาขึ้นรถบ่ หนักแล้วบ่
โอ้ย เมื่อย เมื่อยพี่น้อง บ่แล้วนะ
บ่แล้ว
บ่แล้ว
เรามาเห็น อุ้ย เลื่อยไม้แนวนี้ แล้วก็
พี่น้องเอ้ย ให้แม่มีอันถ่ายให้ว่าซะ เมื่อย เมื่อยจนเศร้าเลย อันนี้ตัวใหญ่นี่ได้ซะ ได้ 6 เซนพี่น้อง ตัวใหญ่ อันนี้เส้นน้อย เส้นน้อยนี่ สอง สี่ หก 6 เซน อันนี้ปีก ปีกไม้ อันนี้บ่ไหล โอ้ อ้าว เชื่อเมื่อได้บ่ คันรถพอถาวรนี่ก็เนาะ ได้หลายอยู่แล้ว บ่เอายับออกมาอีกบ่ มันสิบ่กรีดบ่ ไปเก็บจักรคนละขึ้นมา กำลังสิมัดพี่น้อง อันนี้ปะไว้นี่บ่ เบิ่งพี่น้อง สังเกตไหม จักสิเพิ่นพากันเลื่อยสองคน สงสัยตาเหล่อยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้อง สงสัยตาเหล่ ไม้บ่ส่ำกัน เมื่อยแฮงว่าซั่น
ตาจนลาย
ตาจนลายหัวเจอ พี่น้อง แม่มีเพิ่นไปหามา หมากอัน หมากอีหยังเกาะ หมากหวด หมากหวด หมากไม้ธรรมชาติ พี่น้อง หมากขี้หวด เพิ่นกำลังมัด คันรถมีทางนี่มันลำบากพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาเอาอัน เพื่อสิเอาลงได้ก็แม่นของง่ายพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ดี อันป้ายตัวไหนได้สะ มื้ออื่นมาซอยใหม่บ่ มื้ออื่นยังมัน
จักมื้อฮื้อในห้องลาวนี่สองกก
กกเดียว
เดียวบ่
กกเดียวตัวใหญ่นั่น คือว่าเอาต้นเดียวแล้ววะ กำลังมัดพี่น้อง รถมีทางในเพิ่นเอาเมือยาก เอามานี่แม่ไข่มดแดงนะ เอามาไปสองนะ กินหมากหวดเป็นอะไรหมากหวดนะ หมากไม้ธรรมชาติ บ่ได้ปลูกบ่ได้พัง ออกธรรมชาติเลยพี่น้อง หมากหวด บ่ฝาดบ่
หวาน
กินหน่อยอันน่ะคือฝาดอะ
ลองกลัวกลัวใหม่
เออ บ่ อันนั้นน่ะมีหลายกกอีหลีเนาะ ตอนแรกกูว่า เอ้ย กกลำไย มันบ่แม่น ต้นคือลำไยนี่ แต่บ่แม่น ผัดเป็นหมากหวด ลาวว่ามันแมงหลาย ลาวให้เอาต้นใหม่
นี่เนาะ เปล่าเนี่ย โอ้ย
ลาวว่าลาวให้เอาต้นใหม่ แต่ว่าลาวแบบว่าลาวเห็นมันแมงเด้
แมงหลาย
เห็นมันแมงหลายแล้วลาวอยากว่า เอ้ย เอาต้นใหม่ลาว ก็เลยเกรงใจลาว ขอนำลาวเด้พี่น้อง ขอ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ ของเฮาบ่มีไม้ ตัวนั้นเอาขึ้นบ่ได้เลยบ่ ตัวน้อย สอดทางล่างก็บ่ได้บ่
รถที่มันสิบ่ไป
มันลงห้วยนี่เด้
คันไปลุยๆ ยังพอว่าเนาะ แบกไม้จนเมื่อยพี่น้อง อัน 6 เซนตัวใหญ่ๆ นี่ก็แบก แบกก็พอเจอไอ้สองคน ไป
มากับพ่อแก่มาก่อน
ເອົາໄປແດງເຮົາເອົາໜຶ່ງ ເອົາໜຶ່ງປະໃຫ້ລະ.
ຫຶ?
ເອົາມາແດງເຮົາເອົາໜຶ່ງ ໜຶ່ງປະໃຫ້ລະ.
ຕົວໃຫຍ່ ຕົ້ນນັ້ນນະ ຕົວໃຫຍ່
ນ້ຳຫຼັງ ຫຼາຍເຕີບເລີຍ.
ເອົາກະຕ່າລາວເດ້ສະ ຄົນລະກະຕ່າ.
ເທເອົາ ເອົາຖົງຢາງລາວເທເອົາ.
ອໍ ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້າຢູ່ພີ້ຈົນຄ່ຳ ບໍ່ໄດ້ເມືອເຮືອນ ບໍ່ໄດ້ເມືອຊານເລີຍ. ແລ້ວກໍມາແບກໄມ້ອັນນີ້ໜັກໆ ພີ່ນ້ອງ 6 ເຊັນນີ້ກໍໄດ້ ແບກຂຶ້ນລົດໄຖກັບພໍ່ເຈີຍ ແລ້ວກໍມາແບກຕົວນັ້ນອີກ. ຄົນເອົາຖ້ວຍເອົາບ່ວງຫັ້ນແຫຼະ. ລົດໄຖສະມາໂອດເອນ ໃຜຊິຂັບບາດນີ້.
ມັນແຖບເອົາ ມັນບໍ່ໄດ້ຕົກແບບ.
ເອົາໃສ່ລົດໄຖຫັ້ນ ໃສ່ລົດໄຖຫັ້ນ ເອົາໃສ່ລົດໄຖ. ພໍ່ເຈີຍກິນໝາກຫວດ.
ຕັ້ງແຕ່ເກີດບໍ່ເຄີຍກິນ.
ເຈົ້າບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່? ບໍ່. ແລ້ວກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນບໍ່? ປ້າ ຢູ່ວັດອັນນັ້ນນະ ຫຼາຍໆ ວັດດອນສະຫວັນນະ ໄຟນ້ຳລົ້ນເຮົານະ. ປ້າດ ກົກໃຫຍ່ນະ ດົກດົກ.
ບໍ່ເຄີຍເຫັນ.
ບໍ່. ມື້ອື່ນເຮົາຊິມາແກ່ໂຕນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາມາສອງຖ້ຽວ ເຮົາຍັງບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງຕໍ່ມື້ອື່ນອີກ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ແລ້ວ ຍັງຕໍ່ມື້ອື່ນ ເພື່ອເລື່ອຍໃຫ້ແມ່ສ່ຽວນຳ ເລື່ອຍໃຫ້ລາວນຳ ຂໍໄມ້ລາວ ລາວລະໃຫ້ ແລ້ວເຮົາກະ ລາວກໍຢາກໄດ້ເຮັດມຸງຖຽງລາວຫັ້ນແຫຼະນະ ຖຽງລາວກະເປັນໄມ້ອັນນັ້ນ ເປັນໄມ້ອັນແບບວ່າໄມ້ອັນ ໄມ້ວິກນະ ໄມ້ຢູຄາບໍ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນ ສາວບົວໄລກໍເອີ້ນບໍ່ເປັນເນາະ ແຕ່ວ່າຢູ່ລາວເອີ້ນໄມ້ວິກ. ລາວກໍຢາກໄດ້ເຮັດໄມ້ຖຽງ ໄມ້ຄືຄາງຖຽງລາວຫັ້ນແຫຼະ. ແຕ່ມື້ອື່ນເຮົາຍັງຊິມາຕໍ່ ມາເລັ່ງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາດ ແບກໄມ້ຈົນເມື່ອຍເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແບກໄມ້ພັດຂຶ້ນເນຍ ຂຶ້ນພັດຂຶ້ນຕາພັງຫ້ວຍ ຕາພັງພັດຕາພັງສີສັ້ນໆນີ້ ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບກຂຶ້ນ. ໂອ້ ເມື່ອກີ້ນະກະແຫຍ່ມົດແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍເຈີກຳລັງ ວ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖື ໄດ້ບັກຫຼາຍໜຶ່ງ ໄຂ່ມົດແດງເຮົາ.
ໂຕນີ້ເດ້ ໄປຖືເອົາກະຕ່າ ລືມຫຍັງອີກ ຖ້ວຍບ່ວງຂວງຊາມລາວເດ້ເນາະ. ງາມຢູ່ໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າເລັ່ງ ຢາກໃຫ້ມັນແລ້ວມື້ອື່ນ ໄດ້ໄຂ່ມົດແດງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊິມາໃຫ້ແມ່ສ່ຽວກ່ອນ. ອັນນີ້ກໍຊິເມືອເກັບຂອງຮຽບຮ້ອຍ. ໄປພີ່ນ້ອງເມືອ ຢ່າລືມເດີພີ່ນ້ອງ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ນີ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂໍເພີ່ມຍອດວິວແດ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບອົກຂอบໃຈຜູ້ທີ່ເຂົ້າມາຮັບຊົມຄລິບສາວบัวไลແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຊິໄດ້ເມືອເລີຍພີ່ນ້ອງ ຄ່ຳເລີຍ 6 ໂມງເລີຍ. ໄປ ໄປ ຄລິບໜ້າພົບກັນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ.